ฮะ เฮ้ยโมกุลรอ เออ รอ เฮ้ย รู้ดี
หมาไม่มีชื่อหมาแถวนี้ไม่มีชื่อจักตัว แต่อยู่ได้ยังไงไม่มีชื่อจักจะเรียกกันยังไง
คุยกันรู้เรื่องก็พอ
ฮะ คุยกันรู้เรื่องแต่ว่าไม่รู้ชื่อกันเราจะเรียกกันยังไงมึง หุงข้าวยังร้อนอยู่เลยจะกินยังไง
รอ รอก่อนรอให้เขาเย็นก่อน
ตัวอื่นกินแล้วก็หนีหมดไม่มีใครเฝ้าบ้านมากินแล้วก็ไปมีอยู่ตัวเดียว ที่กินแล้วเฝ้าบ้านให้เนาะ ให้หมดเลยนี่ไม่แบ่งไว้วันหลัง
แบ่งเอาไว้ ให้กินอิ่มๆไปเถอะอะไรเข่าก็เข่า
เอาพูดไหมพูดไหมไม่เข้าใจพูดไหม
ของใครของเองเหรอของใคร มงคลของใครเนี่ย ค่ากับข้าวมาก็คืน5 บาท
<laughs> ค่ะเข้ามา
จาก20 บาทเป็น25 บาทกินได้2 วันนี่ คุ้มไหมเนี่ย พอกินอิ่มแล้วก็หนี
เฝ้าบ้าน นี่ไงมาแล้วนี่นี่นี่
ได้กินก็กระแปงก็มา
นี่นี่ ตาสงสัยจะโดนงูพ่นใส่
งูพ่นพิษใส่งูเยอะแถวเนี้ย เอ็งรอก่อนมันร้อน
ตัวนี้ล่ะนี่ขอเป็นไหมนี่พูดเป็นไหมนี่
วัดดีเป็นได้มันรู้สึกอ่ะ
นี่
ขอตีนหน่อย ขอตีน เห็นไหม
ตัวนี้ก็แย่งจะขอตีนไปเหยียบต้นไม้ทำไม
ไอ้ต้นไม้มันดื้อเนี่ยตัวเนี้ยมันดื้อลงไป ต้นไม้หัก นั่งลง รอ นั่ง ไม่ต้องมาสลอนนั่ง นั่งลงเขี่ยนั่งลง แป๊บนึงมันร้อนอยู่รอเออนาฬิกาคอย เออนั่งลงรอเนี่ยมันสลอนเนี่ย
ช่องตัวนั้นลองถามจับมือเถอะ
ตัวไม่ได้ทำไม่เป็น
นี่
รอก่อนมันร้อน มันไม่เคยความของเขาพอเราเขามันรอบอกให้มันรอมันก็รอนะเนี่ย
โอ้ยหมอไปเคาะอย่างนั้นทำไมล่ะ
โอ้ยหมอแม่ให้ตั้งแต่ต้นเด็ก
ก็นั่นไปเคาะทำไมล่ะมันก็เสีย
เสียรอ ก่อนมันร้อน
ลองให้ดมดูเถอะโดน <laughs>
ดูมองดูมองดูมัน
อ่ะพูด
อะไรหิวเหรอ เออ หิวรู้ว่าหิวรอ น่ะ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 นะรู้สึกว่ามันขอจ้ะน่ะมันรู้จักสอนขอด้วยจะไปเรียนมาจากไหน ไม่เคยสอนมันเด่นอ่ะ เออ โอ้ยรอไม่ได้อะมันร้อนบอกมันร้อนนี่เออ อ่ะมา ตัวแม่มานี่มา มามึงตัวมาเนี่ย
เอาไปมืดเถอะล่ะ
ต้องแยกมันกินไม่มันจะแย่งกัน อ่ะตรงเนี้ย
เอาสองตัวนั่นดิ
สองตัวนั้นไม่เกี่ยวไม่เฝ้าบ้านมีสองตัวนี้แค่เฝ้า ใครอยู่ก็ได้กินแค่นั้นแหละ
ร้อนอ่ะกินได้ไหม
ได้อยู่มันเริ่มเย็นแล้ว ต้องคอยประกันไอ้มงกุฎมันจะมากัดตัว